สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพวกเรา Spoiler Alert และในวันนี้ผมก็มีหนังที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกับเรื่อง Accident Man ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของหนัง ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ชายใส่สูทฝ่ายบัญชีที่กลับมาจากงานเลี้ยงสังสรรค์กำลังเข้าห้องไปพักผ่อน ขณะที่ไมค์ฟอลลอนนั่งรอเขาอยู่ วันนี้ชายใส่สูทมาสาย แต่มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา ชายใส่สูทเข้ามาเปิดไฟ แต่ไฟมันกลับไม่ติด แต่ความสนใจของเขาก็ตกไปอยู่ที่บนตู้ ซึ่งมีนาฬิกาสุดหรูอยู่บนนั้น ด้วยความสูงของตู้ ชายใส่สูทจึงขึ้นเก้าอี้ไปดู และนั่นก็คือแผนของไมค์ ไมค์ที่เป็นนักฆ่าได้เอาเชือกรัดที่คอ แล้วดึงไปห้อยกับราวเหล็กแข็งๆ ซึ่งเห็นได้ว่าไมค์เป็นมืออาชีพ เขาไม่ได้มองเหยื่อเป็นคน แต่กลับเป็นรถคันใหม่ พร้อมกับถ่ายรูปผลงานของตัวเอง ถึงอย่างนั้น ไมค์ก็มีอาการเครียดหลังฆ่า เลยต้องออกไประบายสักหน่อย เขามุ่งหน้าไปที่ผับรอยัล เขาเห็นว่ามีกลุ่มคนกำลังจะพาสาวสวยไปทำมิดีมิร้าย ไมค์จึงเรียกร้องความสนใจ แล้วเปิดฉากจัดการพวกมันทันที ไมค์สามารถสู้กับทั้งกลุ่มได้อย่างสบายๆ โดยชั้นเชิงการต่อสู้ เรียกว่า1 รุม 4เลยก็ว่าได้ จากนั้นไมค์ก็ไปยังบาร์แห่งหนึ่ง ที่ซึ่งเปิดบังหน้าไว้เฉยๆ แท้จริงแล้วในบาร์นั้นมีแต่นักฆ่าเต็มไปหมด สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นธุรกิจมืด และก็อยู่ในช่วงขาขึ้นอีกด้วย ทั้งคลิฟ นักฆ่าหน้าโหด ผู้ชอบใช้วิธีการฆ่าแบบโหดร้ายป่าเถื่อน ชอบใช้ขวานเป็นอุปกรณ์ พีท นักฆ่าตัวเล็ก ผู้ใช้ยาพิษเป็นหลัก เขาไม่ค่อยจะสุงสิงกับใคร ไมค์ของเราก็เลยไม่ค่อยชอบวิธีของเขาเท่าไหร่ ถึงมันจะดูเรียบง่ายได้ผล แต่มันก็ดูขี้ขลาดเกินไป มิก ชายผิวสีอดีตหน่วยซีลของสหรัฐอเมริกา และแม็ก อดีตหน่วยรบ SAS ของอังกฤษ ทั้งสองเป็นคู่หูกัน ผ่านมาแล้วทั้งสงครามอิรัก อัฟกานิสถาน และซีเรีย ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดนักสังหาร ถ้าพวกเขาไม่เกี่ยงกันว่าใครเก่งกว่าใครอะนะ เจน สาวสวยสุดเซ็กซี่ ที่มีฉายาว่าเจนเดอะริปเปอร์ ว่ากันว่าเธอเคยไปฝึกการใช้ดาบที่ญี่ปุ่น เพราะหนีออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุ 16 วิธีการของเธอนั้นจะใช้ร่างกายเข้าแลก และเมื่อเหยื่อเผลอ ก็จะชักดาบคู่ใจสังหาร เล่ากันอีกว่า เธอเก็บเจ้าโลกของเหยื่อเอาไว้ด้วย ว้าว เฟร็ด ชายร่างท้วมผู้พิถีพิถันในการสรรสร้างการสังหารมามากมายไม่ซ้ำกัน เขากลัวโซเชียลมีเดีย กินแต่อาหารน้ำตาลน้อย แล้วก็หาเหยื่อจากสมุดโทรศัพท์ แล้วก็บิ๊กเรย์หัวหน้าแล้วก็ผู้ดูแลของบาร์แห่งนี้ ผู้มีหนวดอันสวยงาม เขาเคยเป็นขาโหดมาก่อน แต่เกษียณตัวเองมาทำงานอยู่เบื้องหลัง ในขณะที่เฟร็ดก็ได้เสนอไอเดีย ในการให้ใช้พลาสเตอร์แปะแผลเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ขั้นรุนแรงจนถึงชีวิต แต่ดูเหมือนบิ๊กเรย์และไมค์จะไม่เชื่อ เฟร็ดเลยพนันกับบิ๊กเรย์ไป100 ปอนด์ ทุกคนก็นั่งกินเหล้าดูดบุหรี่กันไป การสนทนาดำเนินไปเรื่อยๆ เช่นเรื่องที่ไมค์นั้นมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับแฟนเก่า จึงทำให้เลิกกัน ไปจนถึงมิลตัน คนที่เป็นคนกลางระหว่างนักฆ่าและนายจ้าง คอยดูแลเรื่องเอกสาร หลักฐานต่างๆ พร้อมกับรับหน้านายจ้าง ทำให้ทุกคนสบายใจนอนหลับได้เต็มที่ เพราะไม่มีใครรู้หน้าตา แต่ว่าก็หักหัวคิวไปกว่า 15% ส่วนบิ๊กเรย์นั่นน่ะเหรอหักไป 25% ทุกคนคิดกันว่าอยากจะกำจัดมิลตันทิ้ง แต่กลุ่มก็มีกฎว่าห้ามแตะต้องเขา มิลตันเรียกไมค์ไปถามเรื่องงาน แล้วก็มอบเงินกับภารกิจใหม่ให้ แต่เขาบอกว่าไมค์ฆ่าเป้าหมายช้าไปนะ ไมค์เลยตอบกลับไปว่า ถ้าอยากได้ความเร็วก็ไปจ้างคนอื่น ผมถนัดการจัดฉากเพื่อให้มันดูเหมือนอุบัติเหตุ ส่วนงานใหม่นั้น ไมค์ต้องไปเก็บวงร็อก ชื่อ The Satanic Mechanics ถ้าทำสำเร็จในเวลาที่เร็วขึ้น ไมค์ก็จะได้เงินเพิ่มเป็น2เท่า การทำงานของไมค์ก็เป็นไปได้ด้วยดี เช่นเหยื่อรายหนึ่งมักจะไปยืนรอข้างถนนเป็นประจำ ไมค์ที่ชอบจัดฉากมานั่งสังเกตการณ์ในทุกเช้ากว่า 5 วันแล้ว เพื่อหารถที่มีความเร็วที่เหมาะสมที่จะใช้งาน เขายิงไปที่ล้อรถคันหนึ่งทำให้รถเสียหลักพุ่งชนเป้าหมายเขาอย่างจัง และก็แน่นอนมันดูเหมือนอุบัติเหตุเหมือนเช่นเคย อาการเครียดหลังฆ่าก็ยังคงมีอยู่ เขาก็เลยซื้อกระสอบทรายมาต่อยที่บ้านซะเลย พลันก็ยังคิดถึงเบธแฟนเก่าอยู่ไม่ขาด เพราะเธอไปมีอะไรกับสาวคนอื่น ไมค์พยายามเลิกคิด เลยไปเปิดข้อความในมือถือ ก็พบว่ามิลตันไม่ว่าง แล้วก็จะให้ไมค์ไปรับเงินแทน ตัดภาพมาที่วง The Satanic Mechanics ที่กำลังแสดงโชว์ ไมค์ที่รอจังหวะหลังฟังเพลงไป 2-3 เพลง ก็ลงมือหยิบน้ำสาดไปที่เครื่องดนตรีทำให้ไฟฟ้าลัดวงจร เพราะว่ารับแนวเพลงไม่ได้ ทั้งวงโดนไฟช็อตเสียชีวิต แม้ว่าไมค์จะยังทำงาน แต่ทุกสิ่งรอบตัวมักจะทำให้เขาคิดถึงเบธเหลือเกิน หลังจากงานเสร็จเขาก็ไปรับเงินตามที่มิลตันบอก และนั่นคือการจัดฉาก มีคนขับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วเข้ามา เมื่อเห็นตัวไมค์คนขับก็ยกปืนกลขึ้นมายิงใส่ แต่ไมค์หลบได้ทัน คนขับกลับรถแล้วก็ขับกลับมาอีกครั้งด้วยความเร็ว หวังที่จะชน แต่ก็ต้องเจอไมค์กระโดดถีบกลางอากาศ ปลิวตกรถไปเลย แกมาเพื่อฆ่าตัดตอนฉันสินะ ไมค์กล่าว ทั้งสองกระโดดเข้าหากัน ไมค์กระโดดถีบที่ท้องล้มไม่เป็นท่าอีกครั้ง คนขับลุกขึ้นมาร่ายรำราวกับเป็นกังฟู เขาสู้อีกครั้ง แต่ก็ดูเหมือนว่าร่างกายจะเทียบกับไมค์ไม่ได้เลย ไมค์ก็สอนว่า นายน่าจะใช้ไรเฟิลยิงลงมาจากตึกที่มีทัศนวิสัยดี มีทางหนีหลากหลาย ไม่ใช่มาขับรถเสียงดังใช้ปืนกราดยิงจนหมดแม็ก แต่ไม่โดนสักนัด คนขับไม่สนใจ มุ่งหน้าเข้าห้ำหันต่อ แต่ก็ต้องลงไปนอนกับพื้นเหมือนเดิม จนคนขับถอดหมวกกันน็อกออก เผยถึงใบหน้าเอเชียหัวโล้น แล้วก็ควักมีดออกมา หวังว่าจะได้เปรียบ แต่ก็ไม่โดนไม้หักทิ้ง เขาจับคนขับหักคอ พร้อมจัดฉากว่าเป็นการแหกโค้ง แล้วก็โทรหามิลตันว่า เราโดนสั่งเก็บว่าเพื่อน มิลตันที่ตกใจ บอกว่าจะไปปรึกษาบิ๊กเรย์แล้วก็จะตามเงินมาให้เอง ไมค์ตื่นขึ้นในยามดึกด้วยข้อความของชาลี แฟนสาวที่เบธเลิกกับไมค์แล้วก็มาคบกัน ในข้อความนั้นมีใจความว่า เบธเธอได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ2 วันก่อน มีโจรบุกเข้ามาในบ้าน งานศพจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์นี้ที่สุสานเวสต์แฮม ที่งานนั้นมีญาติมิตรพี่น้องมากันมากพอสมควร แต่พิธีก็ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ไมค์รอให้ผู้คนเดินออกจากงานกันไปหมด จึงเดินเข้าไปไว้อาลัยศพทว่า ชาลีดันเห็นเข้าจึงเดินเข้ามาพูดคุย ไม่คิดว่าไมค์จะมา นายไม่เคยเคารพอะไรอยู่แล้ว ไมค์เริ่มหัวเสียก็เลยตัดเข้าเรื่อง ถามถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจบอกว่าเป็นขี้ยา2 คน ตายแล้ว คงจะขโมยเงินไปเสพยาจนโอดี ชาลีพูดอีกว่ามีบางอย่างที่ไมค์ควรจะรู้ เบธท้องกับนาย แต่เราทั้งคู่จะเลี้ยงดูเหมือนลูก ไมค์ที่ทนไม่ไหว ก็พูดกลับไปว่าแล้วไง พวกคุณจะได้มีชีวิตเลสเบี้ยนที่สมบูรณ์แบบด้วยกันสินะ ก่อนจะพากันเดินหนีออกมา ทีวีปรากฏข่าวการเสียชีวิตของเบธเพราะถูกขี้ยาทำร้าย ข่มขืน และฆ่าทิ้ง เธอเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมชื่อดัง และเป็นผู้ผลักดันที่ทำให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไบเมโดต้องปิดตัวลง และไมค์ก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลแน่ๆ ไมค์ยกหูหาใครสักคนที่จะช่วยเขาได้ ที่ข้างถนน ชายชุดสูทท่าทางเหมือนตำรวจชื่อเอกสารเกี่ยวข้องกับคดีของเบธโดยที่ไมค์ขับรถคู่ใจมารับ และไปยังห้องพักที่เบธเคยอยู่ เขาตรวจดูสภาพห้อง อ่านข้อมูลเกี่ยวกับคนร้าย ไมค์อ่านเอกสาร แล้วก็พบกับผลเลือดในร่างกายของเบธว่ามีสารโซเดียมไทโอเพนทอล ไอสารตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในยาที่ใช้รักษาโรคเทโรเมราโนโฟเบีย พูดง่ายๆก็คือ โรคกลัวการขึ้นเครื่องบิน แต่ไมค์รู้ดีว่าเบธไม่เคยมีอาการแบบนี้ คนร้ายต้องเป็นมืออาชีพ ใช้สารดังกล่าวฉีดเข้าไป เพื่อรีดข้อมูลต่างๆ แล้วก็เชือดคอ เพื่อปกปิดรอยเข็ม และก็จัดฉาก นั่นแหละ ฝีมือของมิกและแม็กคู่หูทหารมือดี เขามุ่งหน้าไปหามิกและแม็กที่กำลังฝึกต่อสู้กัน ปิดประตูเสียงดังทำเอาทั้งสองคนงง แม็กถามถึงเหตุการณ์โดนลอบสังหารว่าเมื่อคืนคงโดนหนักมาสิท่า ดูท่าทางหงุดหงิดน่าดู มีอะไรล่ะ ไมค์โยนเอกสารตำรวจลงบนพื้น ทำไมไม่ลองเดาดูล่ะ เบธเสียชีวิตเพราะสารโซเดียมไทโอเพนทอล แล้วฉันก็รู้ว่าพวกนายไว้ใจไอสารนั่นอย่างเต็มอก แม็กทำหน้างงไม่รู้เรื่อง แต่มิกพูดขึ้นว่า พอเถอะแม็ก ไมค์ไม่ได้โง่ ใช่ เราทำ มันก็แค่งาน แม็กพูดว่าใช่ ไหนนายบอกว่าจะเลิกกับยายเบี้ยนนั่นแล้วไง มิกพยายามพูดให้ไมค์ใจเย็น เราไม่อยากทำร้ายนาย มันก็แค่งาน แต่ไอ้ปากเจ้ากรรมของแม็กดันพูดว่าเบธเป็นเลสเบี้ยนอีกรอบ ทีนี้แหละครับ ไมค์เปิดก่อนเลย ต่อยหน้าแม็กกับมิกไปคนละหนึ่งหมัด เข้าไปปล้ำแม็กแลกกันไปมา เหมือนกับว่าถึงแม้จะเป็น2-1 แต่ไมค์ก็เอาอยู่ แม้จะล้มลุกคลุกคลาน แต่มันก็มีพลาดกันได้ ไมค์เดินไปอัดมิกต่อจนมิกต้องยอมแพ้ไป มิกพูดว่าต้องทำกันขนาดนี้ไหม หัดเป็นมืออาชีพบ้างสิ ไมค์ไม่ฟัง แถมยังถามหาผู้ว่าจ้าง ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ นอกจากมิลตัน ไมค์เดินออกไปอย่างหัวเสีย และบอกว่าช่วยฉันอย่างหนึ่งนะ อย่าเข้ามาใกล้ฉันอีก ทั้งสองคนเลย ไมค์ขับรถไปอย่างที่บาร์เพื่อตามหามิลตัน พอถึงที่ก็รีบตรงดิ่งเข้าไปที่ห้องทำงานของมิลตันทันที บิ๊กเรย์บอกว่าไม่ใช่ที่นี่ไมค์ไหนลองเล่ามาสิว่ามันเป็นยังไง เมื่อกี้ฉันได้รับโทรศัพท์จากมิก มันคือเรื่องงานที่ได้รับมอบหมาย พวกเขาก็แค่ทำมันให้เสร็จ บิ๊กเรย์กล่าว ไมค์จึงพูดโต้ไปว่า มิลตันสั่งฆ่าเบธทำไม ไม่มีใครหารือกับผมก่อน นายก็รู้ แต่บิ๊กเรย์นั้นเพิ่งรู้เมื่อ10 นาทีที่แล้วนี่เอง ฉันก็ไม่พอใจกับเรื่องนี้ แต่ถ้านายมีปัญหาให้มาคุยกับฉันก่อน บอกแล้วว่ากฎของที่นี่คือห้ามผูกพัน ไมค์กล่าวว่าเธอท้องเร เด็กนั่นเป็นลูกฉัน บิ๊กเรย์ได้ยินดังนั้นก็พูดออกไปว่า แล้วไง จะเล่นเป็นครอบครัวสุขสันต์หรือไง หยุดได้แล้ว ไมค์จึงถามหาเรื่องที่มิลตันให้ไปรับเงินแต่ถูกเก็บแทน มิลตันมันแอบทำงานโดยไม่ให้นายรู้ นายไว้ใจเขาเกินไปแล้ว แล้วก็ถามขึ้นอีกว่าคนที่สั่งเป็นใคร บิ๊กเรย์ฉุนทันทีที่นี่มีกฎ เราจะไม่ยุ่งกับคนที่จ้างเรา ไมค์พูดว่าถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว พร้อมยกแก้วเหล้าเข้าปากแต่ถูกบิ๊กเรย์ตบแก้วแตกคามือ อย่ามาหยามฉันนะไอ้หนู เรารู้จักกันมานาน ไมค์ก็คิดอย่างนั้นเพราะไมค์รู้ว่าตอนนี้บิ๊กเรย์จับปืนลับใต้บาร์อยู่ ถ้าขืนยังดื้อดึงคงมีตัวขาดเป็นแน่ ไมค์จึงบอกว่าเข้าใจ แล้วก็เดินออกมา วัยเด็กของไมค์ตอนอายุ15ทั้งโดดเดี่ยวแล้วก็ถังแตก งานก็เฮงซวย เขาทำงานเป็นคนส่งหนังสือพิมพ์แต่ก็ชอบโดนวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไล่กระทืบไถเงิน โดนบ่อยกว่ารอบที่เขาส่งหนังสือพิมพ์เสียอีก วันหนึ่ง ไมค์หนีหลบไปอยู่ข้างกำแพงเห็นชายคนนั้นก็คือบิ๊กเรย์ตอนหนุ่มถือถังแก๊สเดินเข้าบ้านไปอย่างช้าๆระมัดระวัง ไมค์เห็นก็ตังหงิดใจว่าคงไม่ใช่คนส่งแก๊สแน่ๆ พวกวัยรุ่นมาเจอตัวเขาพอดี แต่ด้วยการระเบิดจากบ้านที่บิ๊กเรย์เข้าไปเมื่อกี้บิ๊กเรย์เดินออกมาจากบ้านเดินไปตามถนน อะไรบางอย่างทำให้ไมค์ตามบิ๊กเรย์ไป เขาติดตามคอยดูอยู่ห่างๆกว่า2 อาทิตย์ จนสุดท้ายก็รวบรวมความกล้าเข้าไปเคาะประตูบ้าน แนะนำตัวแล้วก็บอกเล่าให้เขารู้ว่า บิ๊กเรย์ไปทำอะไรมา บิ๊กเรย์ที่ไม่เชื่อยื่นมือไปหยิบกล้องที่ไมค์ยื่นมาให้ดู และนั่นก็ทำให้เขารู้ว่าไอ้เด็กเนี่ยมันพูดจริงเลยดึงไมค์เข้าไปพูดคุยแล้วก็จดเอาไว้ ไมค์ของเราก็ใจกล้าขอให้บิ๊กเรย์ไปฆ่าวัยรุ่นที่ชอบรังแกไมค์ บิ๊กเรย์เห็นถึงอะไรบางอย่างในตัวของไอ้หนุ่มคนนี้ก็เลยลองใจดูลองดูไหวพริบบิ๊กเรย์แค่ลองใจพร้อมสอนวิธีการฆ่าให้กับไมค์ ในเช้าของวันหนึ่ง บิ๊กเรย์ส่งไมค์มาทำภารกิจ พร้อมบอกว่าจำที่สอนเอาไว้นะ ไมค์ขึ้นไปบนห้องหัวหน้าแก๊งวัยรุ่น เอาหมากฝรั่งติดกับเงินและเอาไปแปะกับเสาสัญญาณหนวดกุ้ง เมื่อเวลาผ่านไป เหยื่อก็เข้ามาติดกับ หัวหน้าแก๊งเดินไปนั่งตรงระเบียงเพื่อจะหยิบเงิน ทันใดนั้นไม้ที่แอบอยู่ในกองผ้าที่ไม่ได้พับ ก็วิ่งเข้าไปผลัก ว่ากันว่าการฆ่าคนครั้งแรกมันยากเสมอ แปลกที่ผมไม่รู้สึกอะไรเลย เมื่อกลับมาถึงบ้านของบิ๊กเรย์เขายอมรับที่จะให้ไม้เป็นนักฆ่าแต่ไม่ใช่แบบใช้ปืนยิง เราคนอังกฤษ มีวิธีการ แต่นายต้องยอมรับที่จะเป็นด้วยความเต็มใจ แน่นอนไมค์กล่าว จากนั้นบิ๊กเรย์เล่าคดีต่างๆที่เขาเคยทำ สอนศิลปะการฆ่าการใช้ยาพิษอาวุธระยะไกลระยะประชิดทุกอย่างทุกชนิด แน่นอนความสามารถในการต่อสู้ทั้งเทควันโดคาราเต้กังฟู มวยไทยได้มาจากบิ๊กเรย์ทั้งหมด ตัดมาที่ปัจจุบัน ไมค์เดินทางมาหาชาลีเพื่อสืบค้นข้อมูลว่าเบธเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลที่ไหนยังไง แรกๆชาลีก็ไม่อยากให้ไมค์เข้ามายุ่ง จนไมค์พูดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น เป็นเพราะมีคนสั่งเก็บเบธ ชาลีเลยยอมให้เข้าห้องมาคุยกัน ไมค์ถามถึงเรื่องงานของเบธแต่ชาลีก็มักจะชอบแซะถึงความสัมพันธ์ที่ไมค์มีให้เบธ ความไม่ใส่ใจในงานหรือชีวิตรักอีก ทั้งคู่ก็เถียงกันไปมาจนเสียงประตูดังขึ้น ปรากฏว่าเป็นคลิฟถือขวานคู่ใจจามใส่ทั้งคู่ แต่หลบได้ทัน ไมค์จับขวานได้ ดันคลิฟไปติดกำแพงแล้วก็ถามว่านี่มันอะไรกัน ดูเหมือนคลิฟไม่ฟัง ใช้หัวโขกจนไมค์กระเด็น ในจังหวะนั้นที่ชาลีหยิบมีดได้พอดี จึงพุ่งตัวเข้าไปแทงหน้าอกขวา แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้มาก ในสถานการณ์ที่คับขัน ไมค์ดีดตัวห่างจากกำแพง ทับร่างคลิฟให้ไปทับขวานอีกที ทีนี้คลิฟก็เลยได้สติ ทักทายไมค์ ฉันไม่รู้เลยว่านายอยู่ที่นี่ด้วย พอไมค์จะถามว่าใครส่งมา ไอ้คลิฟมันก็ไม่พูด เอาแต่บอกว่าฉันไม่รู้จริงๆ ว่านายอยู่ที่นี่ แล้วก็สิ้นใจไป ไมค์เห็นท่าไม่ดี เลยบอกเรื่องราวที่แท้จริง ว่าเขาเป็นนักฆ่า และคลิฟก็เป็นเพื่อนที่ทำงานของผม มันถูกส่งมาเก็บคุณ พร้อมตะคอกว่าถ้ารู้อะไรเกี่ยวกับงานของเบธบ้าง จนล่วงรู้ว่ามีบริษัทใหญ่ต้องการจะเจาะน้ำมัน แต่เบธเข้าขัดขา เพราะมันเป็นอย่างนี้ ไมค์จึงบอกให้ชาลีไปหลบอยู่ที่บ้านพ่อแม่ของเบธก่อน พร้อมกำชับว่าอย่าบอกตำรวจ ไมค์ไปที่สปา เจอเฟร็ดนั่งอ่านหนังสืออยู่กับบอดี้การ์ด บอดี้การ์ดเข้าไปไล่ไมค์แต่เฟร็ดมาบอกว่าไม่เป็นไร เขาเป็นพวกเรา ไมค์ถามหามิลตัน เฟร็ดพูดให้เขาหยุดเถอะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ ไมค์ที่ไม่ฟัง เดินไปหลังร้านเจอมิลตันกำลังนวดร่างกายโดยบอดี้การ์ดกล้ามโต ไมค์หยิบเหล็กเข้าฟาดที่บอดี้การ์ดจนสลบ ทับตัวมิลตันทำให้หนีไปไหนไม่ได้ ไมค์เค้นความลับว่าใครเป็นคนสั่งเก็บเบธ ทำไมไม่ปรึกษากันก่อน ในตอนนี้ไมค์ไม่กลัวอะไรอีกต่อไปแล้ว แล้วก็ต่อยไปที่มิลตันเพื่อให้คายความลับออกมา ในขณะนั้นบอดี้การ์ดหน้าร้านได้สติเดินเข้ามาหลังจะวัดกันอีกครั้ง แต่ก็เหมือนเป็นตุ๊กตาล้มลุก ในมือของบอดี้การ์ดมีไม้เบสบอลเหล็ก ไมค์เลยใช้มาเป็นเครื่องทรมานมิลตันซะเลย เขาทุบไปที่ฝ่าเท้าด้วยความแรงทำเอากระดูกเท้าเกือบแตก จนมิลตันบอกว่าเป็นนักบัญชีคนหนึ่ง ชื่อเคน ไมค์ฟาดเขาให้สลบแล้วก็เดินออกมา เจอเฟร็ดที่เกลี้ยกล่อมให้ไปเจอกับบิ๊กเรย์ด้วยกัน ไมค์เห็นว่าเฟร็ดชอบพนัน จึงท้าพนันว่าถ้าเปิดสมุดโทรศัพท์แล้ว ชื่อแรกที่คนมีตัวอักษรไม่เกินหน้าจะไปกับนาย แต่ทำไมนายต้องปล่อยฉัน เฟร็ดที่หลงกลยอมตกลง ขณะที่กำลังจะเปิดหน้าหนังสือโทรศัพท์ แสนหน้าก็ตบเข้าที่หน้าเฟร็ดจนสลบไป ไมค์ได้รับสายจากชาลีว่าได้บันทึกข้อมูลที่พ่อแม่ของเบธเก็บเอาไว้ แล้วก็นัดเจอกัน ภายในบาร์ของเหล่านักฆ่า ทุกคนสะบักสะบอมจากการต่อสู้กับไมค์ บิ๊กเรย์หัวเสียขั้นสุด เขาบอกข่าวว่าคลิฟถูกขวานตัวเองปลิดชีพ เขาจึงเห็นสมควร และก็มอบหน้าที่ใหม่ให้นักฆ่าทุกคนในที่นี้ฆ่าไมค์ให้ได้ ไม่มีเงินค่าหัว แต่ถ้าไมค์ถึงตัวลูกค้าได้ บริษัทเราพังแน่ เราทุกคนเลย ไมค์นัดคุยกับชาลีในรถโดยสาร ชาลีไปเจอข้อมูลว่าเบธกำลังสืบเรื่องบริษัทพลังงานของพวกอินเดีย บริษัทแพนคอกปิโตรเลียม หลังเหตุการณ์น้ำมันรั่วในอ่าวเม็กซิโก และเหตุนั้นไม่มีรัฐบาลไหนเข้ามาช่วยเลย แต่อยู่ๆ บริษัทแพนคอกก็มีสิทธิ์ขุดเจาะน้ำมัน เบธได้เก็บข้อมูลกับนักบัญชี ชื่ออาชีรัตไว้ทั้งหมด และจะเปิดเผยต่อสาธารณะ หลังจากนั้นอาชีก็หายไป ไมค์บอกคนนั้นแหละที่ผมเก็บเขา เขาเป็นหุ้นส่วนกับเคน และส่งข้อมูลทั้งหมดให้ก่อนจะแยกตัวกันไป เคนที่กำลังโทรติดต่องานกับใครบางคนอยู่ก็ถูกขัดจังหวะจากไมค์ เขาเข้าไปต่อยท้องเคนหนึ่งหมัด และถามว่าใครเป็นคนสั่งฆ่าเบธแต่ก็ไร้คำตอบ ไมค์เลยจะโยนเคนออกจากหน้าต่าง แต่เคนก็ยังปากแข็ง ไมค์เลยเอาจริง ยกเคนไปไว้ใกล้หน้าต่าง สุดท้ายเคนก็ยอมรับว่าเป็นอาทิลซิม เขาเป็นผู้บริหารอาวุโส เป็นคนใหญ่คนโตเอเชีย ส่วนอาชีเขาเป็นคนปากเปราะ เล่าข้อมูลลับให้คนภายนอกรับรู้ เบธถึงได้มาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเอง และจะเก็บคนรับงานด้วย หรือจะเก็บไมค์นั่นแหละ แต่ซิมไม่ได้สั่งเก็บเบธเพราะในสัญญาระบุให้คนเก็บกวาดแค่คนเดียว ถึงไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่เคนนั้นได้อัดเสียงเอาไว้ ทันใดนั้นกำแพงระเบิด เปิดตัวสองคู่หูมิกและแม็กเข้ามากราดยิงเคนจนเสียชีวิต ไมค์ที่หลบทันใช้โต๊ะเป็นที่กำบัง แม็กเลยขว้างระเบิดใส่ ไมค์เตะระเบิดกระเด็นกลับไปแล้วก็วิ่งเข้าไปประชิดเตะสองคู่หู จับแม็กมาเป็นโล่กำบัง ในขณะที่แม็กยิงปืนพอดี มิกเห็นดังนั้นจึงโกรธสุดขีด ท้าตัวต่อตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้ไมค์เป็นฝ่ายเสียเปรียบ ไมค์ถูกเตะต่อยจนกระเด็นไป โชคดีที่ข้างตัวมีถังดับเพลิงพอดี เลยฉีดใส่มิกซะเลย พอได้จังหวะก็ใช้ถังกระแทกไปที่หัว แล้วก็ซ้ำจนมิกสิ้นลมหายใจ คนต่อมา พีทกระโจนเข้าเกาะหลังไมค์แต่ก็สะบัดออกไปได้ เมื่อกี้ถ้าไมค์หายใจคงจะเสียท่า เนื่องจากในมือของพีทมียาพิษสำหรับสูดดมอยู่ พีทบอกความในใจว่าอยากฆ่าไมค์มานานแล้ว แต่ไม่ทันไร ก็โดนไมค์จิกคอหอย แล้วก็เตะจนตกระเบียงไป ไมค์รีบวิ่งลงมาจากบันได ก็ดันไปเจอเฟร็ดที่ดักรออยู่แล้ว เฟร็ดบอกว่าจะให้ทำยังไงได้ ฉันเป็นนักฆ่าที่ต้องวางแผน นี่ไม่ใช่วิธีของฉัน ไมค์จึงแนะนำโดยการต่อยเฟร็ดจนสลบไป พร้อมกับหยิบของในกระเป๋าเฟร็ดออกมาด้วย บิ๊กเรย์กับมิลตันนั่งกลุ้มใจที่โทรหานักฆ่าที่ส่งไปไม่ติดเลยสักคน ไมค์มาถึงที่อยู่ของคุณซิม ภายในมีเจนและบอดี้การ์ดอีก2คน แต่มันก็เป็นแค่ตัวประกอบครับ ร่วงลงไปนอนอย่างเร็ว เจนเห็นดังนั้นจึงบอกกับคุณซิมว่าจะจบเรื่องนี้ใช้ผู้หญิงแค่คนเดียวก็พอ เจนให้คาตานะกับคุณซิม แล้วก็เข้าไปหลบในห้อง ทั้งคู่เข้าห้ามหันกันสุดฝีมือ ผลัดกันรุกผลัดกันรับ เจนที่ได้จังหวะต่อยไปที่ไข่แล้วก็โดดขึ้นหลังไม้ ไม้เลยใช้หลังกระแทกกำแพง ทุ่มเจนลง จับแจกันฟาดหัว แล้วก็คลุกวงใน ทั้งเตะทั้งต่อย เห็นแล้วสงสารฝ่ายหญิงเหลือเกิน กระโดดถีบตัวปลิวไปชนประตูจนเปิดออก ดูเหมือนไม้จะได้เปรียบเข้าแล้ว คุณซิมเห็นท่าไม่ดี โยนดาบให้เจนกลับมาทำให้ได้เปรียบ ไม้โดนฟันที่แขนไปนิดหน่อย ไม้เลยหยิบโคมไฟมาเป็นอาวุธ ระหว่างที่สู้กันก็คุยกันไปด้วย ไม้ใช้จังหวะนี้เข้าประชิดเพื่อปลดอาวุธ แล้วแทงเจนกลับ ทีนี้ก็เหลือแต่คุณซิมเท่านั้น คุณซิมพยายามเอาเงินซื้อไม้ แต่ความโกรธมันอยู่ในใจ เขาตัดคอคุณซิมจนขาดออกจากตัว ทั้งบิ๊กเรย์และมิลตันกำลังมีปากเสียงกัน ไม้ก็ปรากฏตัวออกมาพอดี พร้อมคาตานะ และขู่ให้บิ๊กเรย์อยู่ห่างๆจากปืนใต้บาร์ซะ ผมมือไวนะ แล้วก็ขอเหล้าด้วย แต่บิ๊กเรย์บอกว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้ว มิลตันถามหานักฆ่าคนอื่นๆ ซึ่งก็แน่นอน มันตายห่ากันไปหมดแล้ว มีรอดอยู่แค่เฟร็ดคนเดียว ไม่บอกมิลตันมันหลอกเราเร พร้อมโยนเครื่องบันทึกเสียงให้ฟัง เป็นเสียงการสนทนาระหว่างมิลตันและเคนเรื่องการเก็บกวาดไม้ทำเอาบิ๊กเรย์ของขึ้น จับมิลตันโขกกับโต๊ะแล้วก็กระทืบซ้ำๆ แต่ก็ยังไม่ให้ตาย มิลตันบอกว่ามันเป็นแค่ความโลภแค่นั้น ไม้เลยเอาพลาสเตอร์ปิดแผลของเฟร็ดให้มิลตันใช้ แล้วให้เขากินชา ปรากฏว่ามันได้ผล ไอ้มิลตันมันตายลงไปในที่สุด บิ๊กเรย์ถึงกับเป็นหนี้เฟร็ด100 ปอนด์เลยทีเดียว ทั้งคู่หัวเราะ แต่ที่ไหนได้ บิ๊กเรย์คว้าปืนเล็งที่ไม้ หมายจะยิงสมอง แต่ก็ไม่ทำ คิดว่าบริษัทนี้ฉันสร้างมานานเท่าไหร่ เรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะผู้หญิงคนเดียว ไม้เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น และยอมรับการตัดสินใจของบิ๊กเรย์ว่าไม้ไม่ควรทำงานในวงการนี้อีกแล้ว และถ้าไม่ว่าอะไร ออกจากบาร์ของฉันไปซะ การจากลาเคล้าไปด้วยน้ำตาของบิ๊กเรย์ผู้เปรียบดั่งเป็นพ่อของไม้ แม้จะไล่เขาไป แต่ในใจลึกๆก็ยังเป็นห่วงเสมอ ไม่กี่วันก่อน ผมมั่นใจว่าผมเกิดมาเพื่อจบชีวิตคน ไม่ใช่เพื่อเริ่มต้นสร้างชีวิต แต่พอเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเบธและลูก ผมอาจจะต้องเรียงลำดับความสำคัญใหม่ ผมเลิกใช้ชีวิตนักฆ่าได้ ถ้าผมมีแผนเงินบำนาญดีๆ แต่ยอมรับเถอะ นี่เป็นเกมเดียวที่ผมรู้จักวิธีเล่น และพนันได้เลยว่า ทุกเมืองมีคนต้องการคนแบบผม ที่ได้รับคำสั่งจากในเงามืด แต่ถ้าลูกผมมีโอกาสได้รู้จักผม เขาจะภูมิใจในพ่อของตัวเองไหมนะ อาจจะไม่ภูมิใจ แต่ผมมีคำแนะนำง่ายๆให้เขา หรือเธอ และก็พวกคุณทุกคน อย่าลืมอดีต อย่ากังวลกับปัจจุบันมากนัก แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริง เพราะคุณไม่มีทางรู้ อุบัติเหตุอาจอยู่แค่เอื้อม แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบ ถ้าหากว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเรา Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก่อนที่จะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ